เรื่องต่อไปก็อยากจะแจ้งเตือนพี่น้องในเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยนะครับ พี่น้องที่จะเอารถเอาเอายานพาหนะทั้งหลายออกมาใช้ในช่วงนี้ขอความร่วมมือพี่น้องต้องตรวจเช็คความพร้อมนะครับ เมื่อวานก็เกิดอุบัติเหตุจากการที่รถไม่ได้ตรวจสอบมายาวนาน ก็มีมีมีความบกพร่องในเรื่องของระบบการหยุดรถการชะลอรถมันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มีเกิดความสูญเสีย พี่น้องครับวันนี้เราได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยเทคนิค ได้ตั้งศูนย์ ดูแลซ่อมแซม ยานพาหนะทั้งหลาย พี่น้องไม่มั่นใจในการเดินทางหรือหรือพี่น้องไม่มั่นใจว่าใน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 ส่วนรถของพี่น้องเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์ในการใช้หรือยัง
ค่ะ
พี่น้องครับเรามีบริการฟรีของวิทยาลัยเทคนิคนะครับ แล้วก็วิทยาลัยการอาชีพทุกทุกแห่งนะครับ แล้วก็พี่น้องช่วยเช็คข่าวนิดเดียวเองครับ ถ้าพี่น้องมีความจำเป็นที่จะต้องที่จะต้องใช้บริการของ ศูนย์ศูนย์บริการเกี่ยวกับเรื่องของการดูแล รถ ให้มีความพร้อมในการใช้งานทั้งหลายเนี่ยพี่น้องสามารถที่จะเช็คย้อนกลับมาที่สวทแห่งนี้ก็ได้ครับ
ค่ะ
แล้วเราจะได้แนะนำพี่น้องไปว่าที่ใดใกล้บ้านพี่น้องตรงไหนนะครับ เราจะได้นำรถไปตรวจไปเช็คสภาพกัน
ค่ะ
หรือแม้แต่รถที่พี่น้องเดินทางมาจากต่างจังหวัดกลับมาถึงบ้านเราแล้วขากลับ เพื่อความมั่นใจในการเดินทางกลับ พี่น้องสามารถเช็คก่อนกลับก็ได้นะครับ ในเรื่องของ ในเรื่องของการเปลี่ยนอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเนี่ยทางท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิค ท่านบอกว่าท่านบริการพี่น้องฟรีหมดนะครับ ในเรื่องของเล็กๆน้อยๆเติมลมยาง ในเรื่องของดู ดูเรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดูน็อตดูนั่นนี่นั่นอะไรสารพัดเรื่องเลย ตรงนี้เป็นก็ต้องขอขอบคุณทาง
ค่ะ
วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ด้วยที่ดูแลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ก็อยากจะ พูดคุยกับพี่น้องในเรื่องของช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับพี่น้องครับในเรื่องของ ผู้ประกอบการ รถสิบล้อ ผู้ประกอบการรถพ่วงรถสิบล้อทั้งหลาย
ค่ะ
ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ก็ขอความร่วมมือ งดใช้รถทุกชนิดนะครับ รถใหญ่ ห้ามเอาออกมาใช้ในทุกเส้นทางของจังหวัดบุรีรัมย์ เนื่องเนื่องจากว่า เมื่อรถใหญ่ออกมานะครับ แล้วก็ออกในท้องถนนหลวงในช่วงนี้แล้ว นอกจากรถปริมาณมากรถติดแล้วเนี่ยยังทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งก็เกิดจากรถใหญ่นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องขอความร่วมมือกับพี่น้องผู้ประกอบการทั้งหลาย ในช่วงเทศกาลสงกรานต์พี่น้องหยุดพักผ่อนครับ นะครับ นอกจากที่น้องจำเป็นจริงๆ ให้แจ้งขนส่ง ในกรณีที่มีสัญญาหรือมีแผนที่จะต้อง ดำเนินการในช่วงเทศกาลตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า พี่น้องขอให้แจ้ง กับทางขนส่งจังหวัด ซึ่งขนส่งจังหวัดจะได้ จะได้ดูแลอย่างดีนะครับ ถ้านอกจากนั้นไม่ได้รับไม่ได้รับการขออนุญาตไว้ล่วงหน้า พี่น้องอาจจะไม่สะดวกจากการถูกเรียกตรวจนะครับ จากการ ใช้บังคับใช้ตามมาตรการต่างๆนะครับ โดยเฉพาะในช่องเขาตะโกนั้นเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ห้ามเด็ดขาดเพราะเป็นหนึ่งในแปดเส้นทาง ที่ห้ามรถ รถใหญ่ผ่านในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือในในในเส้นของถนนสองสี่ ก็คือถนนโชคชัยเดชอุดมนะครับ ที่เริ่มต้นจากสีคิ้วแยกต่างระดับสีคิ้ว ไปจนถึง ผ่านมาทางโคราชโชคชัยปักธงชัยโชคชัยหนองกีไล่มาเรื่อยเนี่ยครับ เข้าสู่ พื้นที่นางรองประโคนชัย แล้วก็ไปสุดท้ายไปไปสิ้นสุดที่อุบลนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักของอีสานใต้ วันนี้รถเริ่มเยอะ รถเริ่มชะลอตัวตามแยกต่างๆ โดยเฉพาะในเขตของหนองกี่นางรองประโคนชัย ขอให้พี่น้องใจเย็นๆนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานกันอย่างเต็มที่ อาสาสมัครทุกภาคส่วนมาช่วยกันอย่างเต็มที่ เขาจะเริ่มระบายรถ เริ่มเริ่ม เริ่มที่จะ ขอความร่วมมือ พี่น้องอาจจะต้องได้ใช้เส้นทาง เส้นทางลัด เส้นทางสำรองที่เขาเจ้าหน้าที่เขาแนะนำ พี่น้องสังเกตป้ายนะครับ ในการเดินทาง พี่น้องจะดูป้ายทางด้านซ้ายมือ ถ้าด้านหน้ารถ รถชะลอตัวหรือรถติดยาว หรือรถที่จะต้องมีการชะลอตัวนานๆเนี่ย วันนี้ปีนี้ผมได้ให้เจ้าหน้าที่เขาคอยแจ้งเตือนคอยบอกกล่าวพี่น้อง พี่น้องอาจจะใช้เวลาที่รถเขาหยุดยาวๆเนี่ย เช่นเขาขอเขาจะเบรกรถ สามสิบ นาทีอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่น้องก็อย่างหงุดหงิดอยู่บนรถนะครับ พี่น้องหยุดพักรับประทานอาหาร พี่น้องลงไปทำกิจกรรมผ่อนคลายรีแลกซ์ต่างๆได้เลยนะครับ เพราะมีความจำเป็นจริงๆ เพราะรถมันเยอะนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าพี่น้องจำเป็นที่จะต้องเดินทางก่อนเนี่ย เขาจะมีคนแนะนำว่า ให้ใช้เส้นทางที่เป็นทางลัดทางเลี่ยงอย่างไรนะครับ พี่น้องสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ แล้วก็ทุกทุกเส้นทางทางลัดทางเลี่ยงนั้นเนี่ย เราได้คืนผิวจราจรให้กับพี่น้องทั้งหมดแล้ว ไม่มีการก่อสร้างในเขตพื้นที่ทางหลวง แล้วก็ไม่มีไม่มีการซ่อมการแซมอะไรทั้งหลายไม่มี วันนี้เราคืนพื้นที่ให้กับพี่น้องทั้งหมดนะครับ แล้วก็พี่น้องพบเจอ เส้นทางหลวงตรงไหน ไฟไม่สว่าง ไฟดับ ไฟกระพริบ ไฟไม่พร้อม พี่น้องช่วยแจ้งมาที่สวทแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะได้ช่วยกันกระจายข่าว แล้วก็จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้รวดเร็วที่สุดนะครับ ในส่วนของผมเองในเรื่องการแจ้งเตือนพี่น้องในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็คงจะมีประมาณนี้ พี่น้องมีมีอะไรทักทายมาเลยนะครับ ตัวอาจจะขาดตกบกพร่องตรงไหน หรือพี่น้องอยากจะให้ผมไปเยี่ยมตรงไหนช่วงเทศกาลนี่ผมว่างนะครับ เพราะว่าผมจะตะเวนออกไปเยี่ยมพี่น้องทั้งยี่สิบสามอำเภออยู่แล้ว
ค่ะ
พี่น้องอยากจะให้แวะทักทายที่ไหนชุมชนไหนมีกิจกรรมอะไรดีๆ พี่น้องแจ้งเข้ามาครับ
ค่ะ
วันนี้ผมก็จะไปในในในทางตอนเหนือของจังหวัดของเรานะครับ ก็จะเริ่มไล่ตรวจไปตั้งแต่แคนดงนู่นแหละครับ ไปเยี่ยมพี่น้องแคนดงนะครับ แล้วก็ไปเยี่ยมพี่น้องพุทธไทยสงฆ์นะครับ พี่น้องพุทธไทยสงฆ์เตรียมตัวนะครับ วันนี้ไปเยี่ยมนะครับ แล้วก็จะไปบ้านใหม่ชัยพจน์ ไปเยี่ยมไปดูพี่น้องตอนบนถนนเส้นหลักด้านบนของเราก็ยังมีความจำเป็นที่จะช่วยกันไประบายรถในทางนั้นนะครับ แล้วก็พี่น้องนาโพจะไปเยี่ยมพี่น้องนาโพอีก
ค่ะ
เดือนที่แล้วก็ไปกันบ่อยมากเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะไปอีกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขากลับมาบ่ายๆก็จะแวะทักทายพี่น้องที่ที่คูเมืองนะครับ พี่น้องมีอะไรในระหว่างที่ที่ผมไปเยี่ยมพี่น้องไปไปให้กำลังใจพี่น้องก็สามารถที่จะมาเข้ามาทักทายกันได้ มาพูดคุยกันได้ มาแนะนำได้ทุกเรื่องครับ พี่น้องครับด้วยความยินดีอยากจะรับฟังข่าวสารจากพี่น้องด้วย พี่น้องที่อยู่ใน Facebook Live ขณะนี้ก็สามารถที่จะแจ้งมาได้เลย ทักทายมาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ขาเก่าขาประจำทั้งหลายอยู่ทิศทางไหน พี่น้องเชิญเข้ามาครับ มีอะไรมาบอกกล่าวกันขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
พี่น้องครับ
ค่ะ มีทักเข้ามาแล้วค่ะท่านผู้ว่าค่ะ จากท่านกำนันนิสาสิริสำราญนะคะ ก็แจ้งรายงานต่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
ครับ
ส่วนในพื้นที่ของตำบลบ้านปรือหมู่สิบห้า
อืม
หมู่บ้านตอนนี้เนี่ย เอ่อ รถติดมากเลยนะคะ ตรงแถวๆบริเวณสี่แยกระกาค่ะ
อ๋อ เจียกลากา
ใช่ค่ะ เส้นทาง สองสองหก นะคะ แล้วก็เส้นทางหลวง
ครับ
สองสองศูนย์แปด ตอนนี้ก็เริ่มติดนะคะ แต่ว่าใช้เวลาไม่นานค่ะ
ครับ
ส่วนตามหมู่บ้านเนี่ยก็ได้มีการจัดงานประเพณีต่างๆ เช่น ทำบุญหมู่บ้านรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ
ครับ
สะเดาะเคราะห์นะคะ แต่ละชุมชนก็ได้มีการจัดงานในชุมชนนะคะ
ครับ
ก็เรียน อ่า ท่านผู้ว่าเข้ามานะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับท่านกำนันนิสาสิริสำราญนะคะ
ครับขอบพระคุณกำนันครับ
ค่ะ แล้วก็ฝาก อ่า อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการนำรถไปตรวจก่อนใช้นะคะ ที่ท่านผู้ว่าพูดกันไปเมื่อสักครู่นี้กับศูนย์อาชีวะอาสา ร่วมด้วยช่วยประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ หลายท่านถามกันเข้ามาว่ามีการจัดอยู่ที่ตรงไหนบ้างนะคะ
อืม
จัดตั้งให้บริการพี่น้องประชาชนเนี่ยมีอยู่สี่แห่งด้วยกันนะคะ ในจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะคะ ทางโนนดินแดงค่ะ จะมีการให้บริการอยู่ที่ปั๊มปตทนะคะ
อืม
ปั๊มปตทเอ่อตรงข้ามด่านความมั่นคงบ้านหนองเสม็ดนะคะ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข
ครับ
ส มสี่แปด ตำบลลำนางรอง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ส่วนทางประโคนชัยนะคะ พี่น้องประโคนชัยไปรับบริการกันได้นะคะ ที่ปตท.ประโคนชัย ถนนโชคชัยเดชอุดม ตำบลประโคนชัย อำเภอประโคนชัยนะคะ
ครับ
ส่วนในเมืองบุรีรัมย์ของเราค่ะ อยู่ที่ปตท.บ้านบัว เอ บี ปิโตรเลียมนะคะ อยู่ที่ถนนบุรีรัมย์นางรอง ตำบลบ้านบัว อำเภอเมืองบุรีรัมย์ค่ะ
บ้านบัว
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่อำเภอนางรองนะคะ ก็ให้บริการอยู่ที่ปตท.บริษัทร่วมใจบริการ สองศูนย์ศูนย์สอง จำกัด เจ็ดสี่ศูนย์ ถนนโชคชัยเดชอุดม ตำบลนางรอง อำเภอนางรองนะคะ
ครับ
ก็อยู่ใกล้พื้นที่ไหนก็ไปใช้บริการกันได้ค่ะ
ครับ พี่น้องครับอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ทางสวท หา หาช่องทางในการสื่อสารให้นะครับ ก็คือกู้ชีพกู้ภัยภาคเอกชนของเรานะครับ มีหลายแห่งได้ทำงานได้อย่างดีมาก ทำงานอย่างทุ่มเทมาก เผื่อพี่น้องติดขัดประการใดนะครับ จะได้มีมีช่องทางในการสื่อสารโดยตรงกับทางกู้ชีพกู้ภัยของเรา ทั้งตอนใต้ที่นางรองประโคนชัย แล้วก็ตอนบนที่พุทธไทยสงฆ์เดี๋ยวพี่น้องรอแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวผมให้เจ้าหน้าที่เช็คข่าวตรงนี้แล้วจะประสานงานติดต่อกันช่องทางไหน พี่น้องจะได้สะดวกมากมายยิ่งขึ้น พี่น้องรถดับรถเสียอยู่กลางทางตรงไหน เราจะได้แจ้งกู้ชีพกู้ภัยของเราออกไปช่วยด่วน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในระหว่างนี้พี่น้องสามารถแจ้งไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งของตำรวจได้ก่อนเลย หรือหนึ่งหกหกเก้าของทางของทางสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
ได้ก่อนเลยก็คือทุกเรื่องวันนี้เราจะรับเรื่องราวกันทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะพยายามดูแลพี่น้องในทุกเรื่องให้ให้ให้ได้รับความสุขความสบายใจในในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้จงเมืองได้นะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ มาตรการต่างๆที่จะนำมาดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วงการเดินทางนะคะ และอีกหนึ่งโครงการค่ะท่านผู้ว่าคะ ต้องบอกว่าเป็นโครงการใหญ่เลยที่จะมีการจัดขึ้นในเร็วๆนี้ค่ะ ท่านผู้ว่าคะ กับโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ
ครับ พี่น้องครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เรา เราจะต้องช่วยกันนะครับ ขอความร่วมมือพี่น้อง ชาวบุรีรัมย์ทุกคนนะครับ คือโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน
ค่ะ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ นะครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ผมอยากเรียนกับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ว่าตลอดทั้งปีนะครับ ตลอดทั้งปีตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมในปีนี้ปีหกเจ็ดเนี่ย ถือเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองพระองค์ท่านนะครับ ทีนี้ในการจัดกิจกรรมทั้งหลายที่เราได้จัดกันมาตั้งแต่ต้นปี ตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาจนมาถึงเดือนเมษาเดือนเนี้ย ทาง ทางเราเนี่ยได้วางแผนจัดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านเนี่ยก็คือเรื่องของโครงการ บวชบวชเณรภาคฤดูร้อนเนี่ยแหละครับพี่น้องครับ
ค่ะ
แต่เราใช้คำว่าโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เขามีการกำหนดว่าทุกจังหวัดเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีเณรนะครับร่วม ร่วมโครงการนี้จังหวัดละเจ็ดสิบสามคน แต่แต่พี่น้องชาวบุรีรัมย์เชื่อไหมครับ ในทุกๆพื้นที่ทุกๆอำเภอ ของจังหวัดของเราเนี่ย วันนี้มีผู้ยื่นความประสงค์อยากเข้าร่วมโครงการ มาไม่น้อยกว่าอำเภอละเจ็ดสิบสามรูปเจ็ดสิบสามองค์เณรเราเนี่ยครับ
ค่ะ
บางแห่งขอเพิ่มเป็นร้อยอันนี้เป็นเรื่องที่เราได้ เราเราเราได้ชื่นชมกันมาตลอดเวลาว่าโครงการใดที่เกี่ยวกับกับโครงการที่เกี่ยวกับการปกป้องจงรักภักดีหรือเฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับสถาบันสำคัญของเราเนี่ย โดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเนี่ยทำด้วยความยิ่งใหญ่มาโดยตลอด นะครับ
ค่ะ
วันนี้เรามีผู้ มีมีผู้สมัครนะครับแจ้งความจำนงว่าจะพาลูกหลานเข้าร่วมโครงการนี้ พันกว่าคนครับพี่น้องครับเป็นความภาคภูมิใจเหลือเกินสำหรับผมในฐานะที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องมาโดยตลอด บอกกล่าวกันคราวใดพี่น้องก็ให้ความร่วมมืออย่างมากมาย พี่น้องครับอยากจะให้พี่น้องได้ช่วยกันให้ความร่วมมือในเรื่องนี้อีกครั้งนะครับก็คือการบวชเณร เด็กของเราลูกหลานของเราในช่วงปิดภาคเรียนเนี่ยพี่น้องถ้าถ้าเด็กไม่ได้ไปทำกิจกรรมอื่นใดผมขอความร่วมมือพี่น้องให้พาเด็กไปสมัครที่ที่อำเภอได้เลยนะครับก็จะมีการบวชเณรเนี่ยในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง
วันที่ยี่สิบสอง ค่ะ
ยี่สิบสอง เมษายนเนี่ยนะครับจะเป็นพิธีปลงผมนะครับแล้วก็ในในในภาคบ่ายก็จะเป็นพิธีบรรพชาก็คือการบวชสามเณร นะครับเมื่อมีการบวชเสร็จแล้วก็จะมีการทำบุญตักบาตรสามเณรแล้วก็ แล้วก็ผมจะขอความร่วมมืออีกครั้งหนึ่งก็คือ สามเณรทุกรูปทุกองค์ที่บวชคราวนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์ ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา บวชเพื่อถวายในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการบวชที่มีจำนวนคนบวชที่มากที่สุดในประเทศไทย นะครับแล้วก็ครั้งนี้ผมจะได้รับโอกาสจากพี่น้องในทุกๆพื้นที่พาลูกหลานนะครับพาลูกหลานเข้ามา ทับจัดกิจกรรมรวมกัน เพื่อ บิณฑบาตบิณฑบาตที่จังหวัดของเรา นะครับพี่น้องลองคิดภาพดูครับเราใช้ถนนเสด็จนิวัฒน์ก็คือถนนที่อยู่หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งนั่นแหละครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นซึ่งเป็น กษัตริย์ผู้สร้างเมืองบุรีรัมย์ของเราเนี่ยแหละครับ ตรงนี้ เราจะใส่บาตรจากลานหน้า หน้าหน้า อนุสาวรีย์ไปจนถึงลานหน้าศาลากลางหลังเก่า นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเราจะปิดช่องทางถนนฝั่งทางราชภัฏนะครับจะให้เณรทั้งหมดพันกว่ารูปเนี่ยครับได้เดินบิณฑบาตพร้อมพร้อมกับญาติโยมทุกภาคส่วนแล้วก็ในทุกพื้นที่ก็จะมาทำบุญใส่บาตรให้จะเป็นภาพอลังการภาพแห่งความยิ่งใหญ่ภาพแห่งความจงรักภักดีที่พวกเราชาวบุรีรัมย์จะมีให้กับ ในหลวงรัชกาลที่สิบของเรา นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับให้ช่วงนี้ให้ช่วยกัน
ค่ะ
เชิญชวนลูกหลานนะครับได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์โดยการมาบวช เณรในช่วงฤดูร้อนนะครับแล้วก็ ใช้เวลาบวชไม่มากครับใช้เวลาบวชประมาณสิบกว่าวันสิบเจ็ดวันนะครับแล้วก็หลังหลังจากที่ลาสิกขาบทเรียบร้อยแล้วนั้นเนี่ยก็จะมีใบประกาศให้กับทุกองค์นะครับแล้วก็ที่ภาพที่ยิ่งใหญ่สุดคือจะจัดสถานที่ถ่ายรูป
ค่ะ ค่ะ
เก็บภาพรวมไว้ที่หน้าลานอนุสาวรีย์ทั้งพันกว่าองค์เนี่ยครับ แล้วก็จะเป็นภาพที่พ่อแม่ผู้ปกครองจะได้มาร่วมกันถ่ายภาพเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกวันหนึ่งภาพนี้คือประวัติศาสตร์ ของ จังหวัดบุรีรัมย์ของเราในช่วงที่เราได้มีชีวิตอยู่ณในช่วงที่เราทำกิจกรรมนี้นะครับพี่น้องลองคิดดูครับอีกร้อยปีข้างหน้าไปในภาพนี้จะเป็นภาพที่มโหฬารขนาดไหนนะครับแล้วก็จะเป็นภาพแห่งความภาคภูมิใจ
ค่ะ ค่ะ
ของพวกเราที่เราได้อยู่ภายใต้ร่มโพธิสมภารของพระองค์ท่านนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องได้ แจ้ง ได้บอกได้กล่าวกับลูกหลานในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับมากันเยอะๆครับเราไม่จำกัดจำนวนครับก็วันนี้ก็ประมาณพันกว่ารูปก็ถือว่ายิ่งใหญ่แล้วแต่พี่น้องจะมาเสริมได้เลยนะครับเราพร้อมที่จะดูแลตรงนี้ในส่วนในส่วนตรงไหนที่ยังที่ที่มีปัญหาอุปสรรคอะไรเรื่องการจัดกิจกรรมโครงการนี้ก็ขอให้แจ้งข่าวบอกกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
บางท่านบางท่านอาจจะติดขัดเรื่องค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นขอให้บอกกันครับแล้วเราจะได้ช่วยกันแก้ปัญหายังมีคนอยากร่วมทำบุญกับพี่น้องอีกเป็นจำนวนมากนะครับอันนี้ก็
อืมค่ะ
ถือเป็นความร่วมร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในช่วงในช่วงเดือนเมษายนนี้ที่จะถึงนี้นะครับ
ค่ะ
ผม ขออนุญาตบอกบอกกล่าวต่อเลยก็นอกจากเราบวชสามเณรแล้วเนี่ย ในช่วงเดือนกรกฎาคม นะครับ เราก็จะมีการจัดกิจกรรมบวชพระนะครับทีนี้เป็นบวชพระบวชพระก็เช่นเดียวกันครับ ก็คือระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมถึงวันที่ สาม สิงหาคมเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรม บรรบรรพชาสามเณรไปแล้วใช่ไหมครับคราวนี้จะอุปสมบท นะครับก็เช่นเดียวกันขอความร่วมมือให้พี่น้องได้เตรียมตัวกันไว้ ท่านใดจะบวชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับก็ขอให้เตรียมตัวกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆภาคส่วนข้าราชการนะครับที่เป็นเจ้าภาพก็ขอให้เตรียมตัวกันไว้
ค่ะ
พี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ในส่วนของค่าใช้จ่ายต่างๆในการจัดกิจกรรมเนี่ยเขาทางราชการเนี่ยเขาอนุมัติให้มีเป็นค่าใช้จ่ายในการเบิกจ่ายได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะสะดวกยิ่งขึ้นก็จะทำให้พี่น้องทำงานกันได้ง่ายขึ้นนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ให้เตรียมตัวไว้ในเรื่องของการ
ค่ะ
อุปสมบท อุปสมบทพระนะครับใน
ค่ะ
ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
ก็ขอบอกกล่าวแจ้งข่าวให้กับพี่น้องได้รับทราบไว้ล่วงหน้านะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในวันที่เราบวชเณรปลงผมกันจะเจอพี่น้องกันมากๆนะครับแล้วเราจะได้ทำบุญร่วมกันในในในครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่นะคะและอยากจะร่วมทำบุญนะคะเพื่อที่จะบริจาคทรัพย์และก็สิ่งของค่ะหรือว่าอยากจะร่วมสนับสนุนนะคะในการดำเนินโครงการนะคะในการโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนนะคะที่เราได้แจ้งกันไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยสำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะร่วมทำบุญนะคะแจ้งความประสงค์มาได้ค่ะที่ทำการปกครองจังหวัดบุรีรัมย์กลุ่มงานปกครองศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์นะคะนำหรือว่าจะนำไปบริจาคในวันที่จัดงานก็ได้นะคะในวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่วัดกลางพระอารามหลวงนะคะซึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่จากปกครองจังหวัดนะคะมารอรับบริจาคกันอยู่หรือท่านใดที่อาจจะอยากโอนไปก่อนนะอยากจะร่วมทำบุญกันก่อนแจ้งไปได้ค่ะที่จ่าจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะโทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เก้า เก้า หก แปดนะคะแล้วก็ร่วมทำบุญแล้วก็อยากจะเชิญชวนไปร่วมงานกันด้วยร่วมพิธีกันด้วยนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะกับกำหนดการโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนที่วัดกลางพระอารามหลวงนะคะก็จะมีพิธีปลงผมในวันที่ยี่สิบสองเมษายนค่ะเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะพิธีบรรพชาสามเณรนะคะในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาแล้วก็ร่วมทำบุญตักบาตรกันได้นะคะในวันที่ยี่สิบสามเมษายนนะคะไปจนถึงวันที่หกพฤษภาคมเลยทีเดียวนะคะทุกวันนะคะในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกานะคะแล้วก็พิธีลาสิกขาในวันที่หกพฤษภาคมเวลา
ครับ
สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะช่วงนี้ หกนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้วค่ะท่านผู้ว่าคะก่อนที่จะ
<laughs>
อวยพร คุณผู้ฟังกันในช่วงปีใหม่ไทยนี้ทักทายทาง Facebook Live กันก่อน
ครับ
นะคะทาง Facebook Live นะคะหลายๆท่านทักทายกันเข้ามานะคะอาจารย์ลำพูนอยู่พ่วงนะคะทักทายท่านผู้ว่านะคะ พี่สุทินนะคะ ก็บอกว่าฝากรักษาสุขภาพด้วยในช่วงปีใหม่ไทยนี้นะคะ ในเรื่องของการห่างไกลจากแอลกอฮอล์บุหรี่นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ ท่านกำนันใหญ่ค่ะ กำนันใหญ่อยู่ทางบ้านไทรค่ะ
อืมบ้านไทร
บ้านไพบูลย์นะคะ ก็ทักทายท่านผู้ว่าแล้วก็น้องต่ายด้วย บอกว่าประโคนชัยรถติดมากค่ะตอนนี้นะคะ
ครับ
ทางประโคนชัยในรถติด
รถติดครับ
รถติดเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ป้าบรรเทาค่ะ เราฟังอยู่ที่วัดอินทรวนารามนะคะ บอกว่าจะมีพิธีส่งน้ำพระในวันที่ สิบหก นะคะ เวลาบ่ายโมง สำหรับท่านใดที่อยากจะไปร่วมพิธีส่งน้ำพระก็เชิญชวนไปร่วมกันได้นะคะ พี่สุธิพรค่ะ รับฟังอยู่ทางหอกระจายข่าวหมู่บ้านบ้านอโนไทย ฟังชัดเจนดีมีประโยชน์ด้วยนะคะ แจ้งท่านผู้ว่ามานะคะ แล้วก็พี่อุทิศวรรณศรีนะคะ บอกว่าช่วงนี้สงกรานต์ขับขี่รถจักรยานยนต์รถยนต์ก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้ หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะ ท่านผู้ว่าคะช่วงท้ายรายการของเรา อยากจะให้ท่านผู้ว่าได้อวยพรพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้หรือว่าปีใหม่ไทยนี้ค่ะ
ครับ พี่น้องครับใน วาระดิถีขึ้นปีใหม่ ของไทยนะครับก็คือวันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ผมขอ อำนวยอวยพร ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะ องค์หลวงพ่อสุภัทรบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทุกพระองค์จงปกปักรักษาพี่น้องชาวบุรีรัมย์ ให้พี่น้องมีแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญประกอบการค้าการขายหรือพี่น้องประกอบสัมมาชีพอะไรก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ให้ครอบครัวมีความสุขแล้วก็พี่น้องเดินทางปลอดภัยกันทุกๆคนในช่วงเทศกาลปีใหม่ของไทยนี้ก็ขออำนวยอวยพรแล้วก็ขอฝากพี่น้องช่วยกันดูแลรักกันสามัคคีกันเพื่อความเป็นปึกแผ่นของบ้านของเมืองของเราด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ก็เป็นคำอวยพรของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เพราะช่วงนี้ใกล้เข้าสู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยก็สำคัญนะคะ อยากให้เดินทางกันอย่างปลอดภัย แล้วก็เล่นสงกรานต์กันอย่าง เอ่อ เคารพกฎแบบว่าถูกระเบียบถูกตามทำนองประเพณีต่างๆนะคะ ท่านผู้ว่า เพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ยก็อาจจะมีการเล่นสงกรานต์ที่อาจจะ เอ่อไม่ค่อยระมัดระวังนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ เอ่อ การที่อาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายทะเลาะวิวาทกันได้นะคะ อ่า ก็ <laughs> ในเรื่องของสงกรานต์ที่กรุงเทพท่านผู้ว่าพูดสักนิดหนึ่งไหมคะ
อ๋อ อ๋อคืออย่างนี้ฮะเมื่อวานเมื่อวาน จังหวัดบุรีรัมย์ของเราเนี่ยได้ ได้ได้รับ ได้ได้รับความไว้วางใจจากรัฐบาลนะครับ
ค่ะ
เป็นหนึ่งในสิบหกจังหวัดที่เขาให้จัดขบวนแห่ ขบวนพาเหรด นำเอาอัตลักษณ์ของอีสานใต้เนี่ยไปแสดงในงานมหาสงกรานต์
ค่ะ
World Water Festival นะครับก็คือสงกรานต์โลกนี่แหละที่จัดที่ท้องสนามหลวงเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเนี่ยจริงๆเนี่ยผมเนี่ยจะต้องจะต้องไปนำขบวนเองด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถือว่า เราเนี่ยเป็นตัวแทนของอีสานใต้นะครับ จังหวัดในอีสานใต้ไม่มีใครได้ไปครับเขาเชิญบุรีรัมย์ไปอันนี้คือความภาคภูมิใจ
ค่ะ อืม
แล้วก็สิ่งที่เรานำไปโชว์เขาเนี่ยก็คือเรื่องของอัตลักษณ์ความเป็นความเป็น จังหวัดบุรีรัมย์ก็คือปราสาทพนมรุ้งซึ่งถือว่าเป็นเป็นพื้นที่
ค่ะ
ที่ เป็นตัวแทนของอารยธรรมของโบราณ นะครับเราคอนเซปต์ของเราก็คือเราไปโชว์ตัวปราสาทพนมรุ้งแล้วก็มาสู่ยุคสมัยใหม่ก็คือปราสาทสายฟ้าของเราเมืองสองปราสาทครับปราสาทสองยุคแล้วก็ในส่วนของสิ่งที่เราเอาไปโชว์เพื่อจะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ไปให้คนทั้งโลกได้รู้จักก็คือสัญลักษณ์ของนกกระเรียนพันธุ์ไทย
ค่ะ ค่ะ
ที่มีอยู่ที่เดียวในโลกนี้นะครับวันนี้ ที่สแกโพงบ้านเราเนี่ยแหละครับ ที่บุรีรัมย์บ้านเราห้วยจระเข้มากบ้านเราเนี่ยแหละครับตรงนี้คือเอาเอาไปโชว์เอาไปแสดงให้ชาวโลกได้รู้จัก แล้วก็ดอกไม้ประจำจังหวัดก็คือดอกฝ้ายคำหรือดอกสุพรรณิกาอันนี้เป็นดอกไม้โบราณที่ขึ้นอยู่ตามแถบภูเขาไฟพนมรุ้ง นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ขอเชิญชวนพี่น้องได้ช่วยกันปลูกในทุกๆพื้นที่
ค่ะ
บ้านเมืองเราจะต้องสว่างไสวเต็มไปด้วยดอกไม้บานในช่วงต้นปีนะครับก็คือดอกฝ้ายคำ ในเป็นดอกไม้สีเหลืองนะครับที่สวยงามมาก
ค่ะ
แล้วก็ขบวนแห่ของเราเนี่ยไปโชว์ศิลปวัฒนธรรม ไปฟ้อนไปลำแล้วก็เป็นภาพของ ตัวแทนของอีสานใต้ที่เดียวตรงนี้ยิ่งใหญ่มากครับต้องขอขอบคุณ ไปทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมแล้วก็ทางคณะครูคณะนักเรียนแล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับที่ได้ช่วยกัน อำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยให้การจัดงานในครั้งนี้สำเร็จเรียบร้อยลงไปได้นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณภาคเอกชนนะครับ
ค่ะ
รถเทรลเลอร์ที่เราเห็นอยู่ที่นำขบวนเราไปเนี่ยเป็นเทรลเลอร์ของภาคเอกชนเรานะครับเขายินดีที่จะ ช่วยขอความให้ความอนุเคราะห์เรื่องใช้รถผมนำรถเข้าไปใช้ครึ่งเดือนแล้วครับเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานทำการเลยเขาไม่คิดเงินสักบาทเดียวอันนี้ผมต้องขอขอบพระคุณจะเอ่ยชื่อในรายการเขาบอกห้ามเอ่ย เขาอ้ามเอ่ยเขาบอกว่าประสงค์แต่จะช่วยแต่ไม่ประสงค์ที่จะเอ่ยนามโอ้อันนี้อันนี้เป็นความที่ผมดีใจเป็นอย่างมากแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทางตำรวจ
ค่ะ ค่ะ
ภูธรนะครับโดยผู้การรุด รุ
รุตพลนวรัตน์ค่ะ
อ่าท่านท่านผู้การรุตพลนวรัตน์เนี่ยท่านบริการนำไปส่งถึงสนามศุภชลาศัยตั้งแต่เมื่อเช้าวันที่สิบต้องขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณไปยังทางสนามช้างอารีนาด้วยนะครับที่ได้ช่วยได้ได้ช่วยอำนวยความสะดวกอีกหลายเรื่องนะครับแล้วก็ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตที่ดูแลในอำนวยความสะดวก ทั้งหมดที่เราช่วยกันสำเร็จลงได้ลุล่วงไปได้ด้วยดีเมื่อคืนนี้เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากครับต้องขอบ
ใช่ค่ะ
ต้องดีใจแล้วก็ขอขอบพระคุณทีมงานแทนชาวบุรีรัมย์ด้วยครับ
ค่ะ ก็สำหรับท่านใดที่อยากจะไปชมบรรยากาศความสวยงามนะคะ ก็สามารถไปกันได้นะคะ ที่การเปิด เอ่อ ที่งานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งก็บุรีรัมย์ของเราจัดภายใต้แนวคิด บุรีรัมย์เมืองอารยธรรมล้ำค่าปราสาทสองยุคนะคะ ไปชมกันได้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายนนี้ที่บริเวณถนนราชดำเนินกลาง และท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้มองดูเวลาค่ะ เวลาของรายการเล่าเรื่องเมืองแปะของเราก็หมดลงแล้วนะคะ ท่านผู้ว่าคะ ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ในทุกๆพื้นที่ทุกๆหอกระจายข่าวหมู่บ้านนะคะ ต้องบอกว่าแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนนะคะ ผู้ใหญ่บ้าน เอ่อ ผู้ช่วยนี่เปิดให้ฟังกันทั่วทุกหมู่บ้านเลย ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันศุกร์หน้าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากกันบ้างก็ ขอให้รอติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ขอให้เที่ยวสงกรานต์กันอย่างมีความสุขด้วย
ครับ
นะคะ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ วันนี้ดิฉันพิมพ์ประกาศวิรัมย์ค่ะ พร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ นายนฤชาโคสะศิวิไลต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บุรีรัมย์เดี๋ยวนี้เลิกตำน้ำกิน ท้องฟ้าก็มีนกบิน บนดินแล้วก็มีข้าวเหนียว สาวสวยแก้มเรือ ไม่เชื่อก็ลองมาเที่ยว อีสานกำลังสีเขียวก็เชิญมาเที่ยวบุรีรัมย์ก็เชิญมาเที่ยวบุรีรัมย์ ผ่านมาอีสานเชิญแวะบ้านหมู่เฮาปวดหนักปวดเบาแวะกินข้าวกินน้ำ ตัวดำแต่ใจขาวนั่นหนอชาวบุรีรัมย์เช้าสายบ่ายค่ำก็ไม่เคยตำน้ำกินก็ไม่เคยตำน้ำกิน
ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกา